ก็ตามสไตล์คุณมอร์ฟีนนะฮะ ก็ไว้ใจได้ฮะ ก็เต็มที่เต็มความสามารถก็ เป็นอีเวนท์ที่แบบเปิดตัวมาก็ผมก็ว่าทุกคนคงจะ happy นะครับ แล้วก็วันนี้เขาพยายามเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ รวมถึงเป็นการเอาน้ำขึ้นไปไว้บนหลังคานะฮะของฮอผมนะฮะ ซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้า
ครั้งแรกป่ะพี่ณวัฒน์
engineer เขาให้เอาขึ้นไปด้วยเหรออะไรเงี้ย แล้วก็ พยายามจะทำให้มันแตกต่าง ก็บางทีมันอาจจะมีแบบบางช่วงที่อาจจะต้องมีสะดุดบ้าง เพราะทุกคนก็ระมัดระวังกันอยู่ ต้องขออภัยสำหรับบางอย่างที่อาจจะต้องแบบต่อคิวกันแล้วอาจจะมีสะดุดแต่ว่าการทำงานถือว่า perfect มากครับ
คนมงตอบโจทย์ไหมคะวันนี้
โอ้ย มันก็มีอยู่ไม่กี่คนสำหรับตัวเต็งจริงๆนะฮะ ก็เป็นไปตามโผครับนะฮะ ก็ยูอเฟิร์น ก็ขึ้นแท่นคนแรกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววันอาทิตย์ก็มาดูคนต่อไป แล้วก็ในสัปดาห์ต่อๆไปนี่ก็จะมีทุก weekend เลย
ค่ะ
นะครับ ก็คงจะเร็วหน่อยในปีนี้ เพราะว่าเราต้องรีบประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เร็วกว่าปกตินิดนึงครับ
ค่ะ
ในแง่ของยูว่าเฟิร์นสามารถตอบโจทย์กับเวทีแม่ได้ไหมครับการที่เราต
กำหนดสุด
ยูเฟิร์นเหรอฮะ
ั้งปีนี้ตั้งโจทย์ปีนี้ไว้เป็น
คือผมไปทานข้าวกับผู้เข้าประกวดที่เป็น top seller อะไรเงี้ย ก็มีเจอน้องด้วย สายนี้จะเป็นสายแบบเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์เป็นสายแบบเป็นตัวที่แบบสามารถขายของได้ เป็นตัวที่entertain ได้นะครับผมว่าทั้ง 3 คนสุดท้ายเนี่ยเป็นคนที่ มีผลงานอยู่แล้วนะฮะอย่างรองอันดับ 2 ก็เป็นถึงระดับนางเอกนะครับแล้วกำลังมีภาพยนตร์ออก แล้วก็เป็นนางเอกของช่องหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่หลาย ๆ คนก็เก่งว่ามันก็คงจะต้องประมาณนี้
หลายคนก็เลยถามว่าปีนี้เราเวทีแม่เราหนักใจไหมเพราะว่าเวทีจังหวัดก็คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
โอ้โห ยิ่งทำมันยิ่งแบบ ลดหายใจลดต้นคอกันตลอดเวลา
เออ
ก็จริง ๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่จำกัด เราก็พยายามจะคิดให้มันโชว์ให้มันแตกต่าง แต่มั่นใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้องรวมพลังความคิดครีเอทีฟของลูกน้องทุกๆ คนเนี่ย หาทางออกในการจัดการได้ในทุกๆ ครั้ง ก็มั่นใจครับว่าดูแกรนเนี่ยมันจะแบบ อยากจะการันตีว่าดูแกรนมันไม่เบื่อ แต่ว่าก็รอให้ถึงวันที่เราทำให้ดูดีกว่านะแต่ที่ผ่านมา 11 ปีแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้ว่ามันก็สนุกไปใน ทุกปีที่มันแตกต่างกันนะครับ
อย่างหลายคนบอกว่าการเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์การันตีแล้วว่ารวยทุกคนเพราะล่าสุด
ก็
เพราะอย่างล่าสุดพี่วัดออกมาโพสต์เสียภาษี
ก็คือแบบ เสียภาษี
เรื่องจริงครับเพราะว่าอย่างปีนี้นะครับต่อให้เขาไม่ได้ดังมากนะฮะอย่างสแน็คไผ่หลิว
ก็คือ
มีนาอุ้ม ผมยังยืนยันจนถึงวันนี้ตั้งแต่มงเนี่ย4 เดือนละ มีการเซ็นเช็คจ่ายเขาเนี่ย คนหนึ่ง7 หลักทุกเดือน นะครับเพราะว่าค่าตัวน้องไม่ได้ถูกนะครับสำหรับไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของบางคน 200,000 150,000ถูกสุดก็ประมาณแถว100,000ซึ่งเดือนหนึ่งเขาก็รับประมาณ 4-5 งานต่อคน 3 งานแล้วก็งานอีเวนต์เราก็ยังได้อีเวนต์แล้วก็มีพรีเซนเตอร์บ้างนะครับแต่สำหรับคนที่รวยล้าฟ้าไปแล้วก็ชื่ออิงฟ้า แล้วก็ชื่อคุณชาลอตนะต้องเรียกคุณนะฮะ
อ๋อ
นะเรียกคุณชาลอตนะฮะ
เออต้องมีคำนำหน้าด้วย
ครับก็นี่เป็นนโยบายที่แกรู้สึกมีความภูมิใจว่าเอ้ยเราสามารถเปลี่ยนชีวิตคน เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเวทีนางงามเนี่ยมันหาเลี้ยงชีพได้จริงๆนะถ้าคุณมาอยู่ในจุดหนึ่งแล้วคุณช่วยเราแล้วเราช่วยคุณมันประสบความสำเร็จไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
แสดงว่าค่าตัวอิงฟ้าไลฟ์ต่อหนึ่งครั้งล้านอัพไม่เกินจริง
ไม่เกินจริง
เอาจริงๆนะครับตอนนี้อิงฟ้าก็รับอยู่ที่ประมาณ 700,000 ไม่ได้ถึงกับล้านสำหรับไลฟ์นะฮะ
ต่อหนึ่งไลฟ์
แต่ว่าสำหรับค่าตัวพรีเซนเตอร์ต้องบอกตรงๆหลายแบรนด์ที่กำลังซื้ออยู่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า7
อ่า
ล้าน7 ล้านสำหรับ1ตัวและ1ปี
ต่อ อ่า
เห็นล่าสุดก็เพิ่งได้มาหนึ่งตัวหนึ่งสอง
นะครับ ได้มา1ตัวแล้วกำลังมีอีก1ตัว แล้วก็คืออิงฟ้านี่แบบ สบายแล้วฮะเพราะว่า คิวพรีเซนเตอร์เนี่ยมาจองตัวที่แบบติดอยู่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ใส่เลย
อ่า อ่า
นะครับก็มีสินค้าเข้าตลอดเวลาแล้วก็ จะเป็นปีหนึ่งที่น้องจะต้องทำงานหนักก็คือมีละครใช่ไหมฮะทุกคนก็คงจะทราบแล้วเป็นละครฟอร์มยักษ์นะฮะของทางช่องวันซึ่งก็เริ่มดำเนินการแล้วแล้วก็ GDH ก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำต่อ นะครับก็เล่นคู่กับเจฟก็น่าจะเป็นอีกนิมิตหมายหนึ่ง นะครับแล้วรวมถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เวียดนามวันที่ 28 นะฮะแล้ว 26 พฤศจิกาก็ที่มะนิลาแล้วก็ 2 ธันวาที่พนมเปญเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตและไม่ใช่คอนเสิร์ตที่แบบเขาจ้างเราไปเป็นคอนเสิร์ตที่ produce โดยกองแกรน
อ่า
เอาไปเล่นที่นั่นแล้วก็ capacity ก็หลายพันต่อหนึ่งรอบครับ
อะไรที่ทำให้อิงฟ้ายังเป็นอิงฟ้าได้ทุกวันนี้เพราะหลายคนรู้สึกว่าพอจบปีหนึ่งแล้วหมดไปแต่นี่คือยังต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มมากขึ้น
อิงฟ้าเป็นคนที่สามารถปรับตัวเองค่อนข้างไวในการทำความรู้จักกับสังคมบันเทิงทำความรู้จักกับ commercial sponsor และรู้จักเล่นละครเป็นรู้จักเล่นหนังเป็นร้องเพลงเป็นรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่เป็นแล้วก็วางตัวได้ดีนี่เป็นสิ่งที่กลมกล่อมที่สุดในสังคมบันเทิงแล้วล่ะไม่ว่าใครมีสิ่งเหล่านี้ก็สามารถเติบโตได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็น้องมี จะบอกว่าเหมือนมูเยอะกันนะ
อ่า
มันน้องมีนะเมตตา
อ่า
เวลาไปเจอ
น้องมีของ
น้องมีของ
อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อย่างสปอนเซอร์หรือพรีเซนเตอร์บางทีเขาขอดูตัว บางทีเขาเจอตามงานเนี่ยเขาเห็นแค่ห่างๆอ่ะแล้วเขาก็หลงรักเลยอ่ะแล้วเขาก็ตามมาตลอดเลยแบบฉันจะเอาแต่อิงฟ้าจะเอาแต่คนนี้เท่าไหร่ก็ขอให้สู้ล่าสุด มีลายหนึ่งแต่ผมไม่ได้รับนะฮะก็คือมันซ้ำกันเท่าไหร่ก็สู้8หลักก็เอา
อ่า
รักเหลือเกินผมก็นึกในใจถ้ารักมากก็ขอฟรีเลยก็ได้นะ <coughs> จริงๆ
ให้ไปก่อนถุงก่อนเหรอ
รับไม่ได้เพราะว่ามันชนกันแล้วก็บอกว่าเขาจองไว้นะสำหรับหมดสัญญาตัวเดิมนี้นะเราก็ขอนะ
อ่า
category นี้
อ่า
เราก็บอกว่าเราไม่ให้จองแต่เพียงแต่ว่ารอดูจังหวะละกัน
แสดงว่าอิงฟ้ายังอยู่ต่อไปได้
ก็
และต่อได้ยาว
สัญญายังอยู่เราอีก5 ปีเต็มๆนี่กะว่าจะขอน้องต่อสัญญาเนิ่นๆเอาเป็น10
เออ
ปีดีไหม
เอา ถ้าต่อไป10 ปีเรามี
เราเซ็น 7ตอนนี้เพิ่งมาได้ยังไม่2เต็มเลยฮะยังไม่ 2เต็ม
ถ้า10 ปีเรามีการันตีอะไรให้น้องไหม
โอ้โหผมว่าการันตีนะผมพยายามทำให้เหมือนวันนี้ผ่านมา2 ปีมันก็เหมือนวันนี้ต้องยอมรับว่าน้อง100 ล้าน จากการที่อยู่ด้วยกันก็ไม่เกินจริงอย่างที่เขาเอาไปโพสต์กันแล้วน้องก็มีบ้านใหม่นะฮะหลังหนึ่งก็8 หลักนะฮะน้องมีรถยนต์น้องมีเงินเกื้อหนุนครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องผมว่านี่คือความสุขของน้องแล้วก็ความสุขของผมด้วยครับ
แม้จะมีความสุขแต่ความทุกข์ก็มาให้ถาม
ฮะ
อ่ะเอาเรื่องไอ้นี่เลยพะเยา
ให้เอา
พี่ณวัฒน์
อ๋อ
เป็นยังไงคะอัปเดตหน่อยก่อน
ตกลงแล้วตกลงไอ้ ใบนั้นอยู่ตรงไหน ใบนั้นอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะครับผมเองก็ไล่เอกสารกับทางเขาอยู่ตลอดเวลาเอกสารส่งมาแล้วเรียบร้อยประมาณ
ได้อัปเดตอะไรบ้าง
4-5 สัญญานะครับแล้วก็มีระบุชื่อศิลปินแต่ว่าตัวผมเองก็พูดตรงๆนะครับผมยังไม่ได้เชื่อ 100% เพราะมันเป็นสัญญาระหว่างเอเจนซี่ที่แคนาดา <coughs> กับสปอนเซอร์ที่ฮ่องกงโดยระบุว่าเขาจะ support อะไรศิลปินชื่ออะไร ตอนนี้ผมก็ทำการตรวจสัญญาให้ทางบริษัทตรวจสัญญาหลายคนบอกว่ามันช้าไป
อืมอืม
มันเงียบไปตั้งเป็น 2-3 อาทิตย์แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงียบเลยนะ <coughs> มันเช็คให้ถูกต้องก่อนทุกประการ
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทำผิดพลาดไปแล้วมันจะกลับมาที่เราเปล่าๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องให้เขายอมรับ
อืม
ก็คือจะออกจดหมายให้เขายอมรับว่ามาจริงตามนี้ถึงแม้จะมีสัญญา
อืม
หากถ้า3 วันก่อนงานเริ่ม แล้วยังไม่มีความชัดว่ามาถึงหรือยังมาหรือยังเราก็จะขอยกเลิก
อืม
การเป็น PD
อืม
แบบฉุกเฉิน
งั้นก็จะไม่มีการ
พี่ณวัฒน์พอเขาแถลงมาแล้วหลายคนก็พูดคำว่ามันเป็นไปได้เหรอครับตรงนี้พี่ณวัฒน์รู้สึกยังไงครับ
ครับมันก็เป็นไปได้เหรอครับ
ตอนพี่วัดนั่งอยู่
ผมก็คิด
เราก็รู้สึกเหมือนกัน
อ้าว
พี่ณวัฒน์
พี่วัด
เอาขอโทษนะอะไรมันจะมาเยอะขนาดนั้น
เออ
ตกใจ
ถ้าเกิด
ตกใจไหมครับเห็นมาเยอะเป็นแบบหน้ากระดาน
ตกใจไหมนาทีที่เรานั่งอยู่
คือถ้าเป็นดาราบางท่านเนี่ยยังไม่ตกใจแต่แบบเกาหลีก็ดีจีนก็ดีบางคนมันเกินคาดอ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่ว่าคนที่ไปคิดเยอะว่ามันจะแบบหลอกลวงหรือไม่มาอะไรเงี้ย
ทุกคนมีสิทธิ์
ทุกคนมีสิทธิ์เราเองเรายังคิดว่า
อ่า
เฮ้ยไปทำอย่างนี้ได้ยังไงไปทำมาอย่างไงอันนี้ต้องระมัดระวัง
อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนว่าเรื่องนี้มีบทสรุปเราไม่ได้ปกป้องใครและนิสัยแกรนเป็นนิสัยที่พูดแล้วต้องทำ
อ่า
ถ้าใครพูดแล้วไม่ทำหรือถ้าเขาไม่ทำหรือทำไม่ตรงอย่างที่เขาพูดเราก็ไม่คบ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์คือไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่วันที่เขาเปิด
โอ้ย ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้วกระหน่ำมาเลยครับ
ค่ะ
นอน
คือผมอยู่เฉยๆที่ออฟฟิศอยู่เฉยๆก็ถูกคนกระหน่ำมาตลอดเวลา
อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่าโอเคโทรไปสิงคโปร์เพราะว่าPD อยู่สิงคโปร์
อ่าใช่อ่ะ
นะฮะก็บอกว่าคุณกิตจะเอายังไงเรื่องมันเกิดขึ้นผมเองผมต้องอธิบายคน เขาก็บอกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆผมขอดูสัญญาเขาก็พยายามที่จะเอาสัญญาให้ดูแต่มันก็ใช้เวลาในการขอสัญญาอยู่ประมาณ 3-4 วันค่อยๆทยอยมาทีละคนทีละคนจนตอนนี้มาครบละ ครบหมดเลยนะฮะ
พี่วัดยืนยันว่าได้เห็นกับตาตัวเองแล้วว่าสัญญามีอยู่จริง
ครับ มือถือยังมีสัญญาอยู่เลยนะสัญญา
โอ้ย
ไม่ยังมีสัญญาอยู่เพียงแค่ว่า ผมเองก็ ต้องเอาสัญญาไปตรวจนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันเข้าใจไหมครับว่าสัญญาไม่ได้เกิดจากเราโดยตรงเนี่ยเราเองเราก็ไม่อยากมั่นใจสักเท่าไหร่ว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเหมือนสัญญาที่เกิดจากสองคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยที่ไม่ได้เกิดจากศิลปิน
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะแล้วเราไม่รู้ว่าศิลปินรับเงินหรือยัง
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่เราเองเราก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่
ไม่งั้นพอพี่ณวัฒน์ได้ดูสัญญาพี่ณวัฒน์คิดว่าความเป็นไปได้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับหรือว่ายังเท่าเดิมอยู่
ทำให้การจะตัดสินใจอะไรช้ากว่าเดิม <coughs> เพราะว่าถ้าเกิดเขามาได้จริงๆตามนี้แล้วถ้าเราไปตัดสินใจยกเลิก หรือการ cancel PD เขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาทันทีว่า
อืม
ถ้าเขาอ้างว่าก่อให้เกิดความเสียหายกับเขา
อ่า
ศิลปินเขาเตรียมตัวมาเขาลงทุน
อ่า
เราก็จะกลายเป็นว่าถูกฟ้องก็ได้
อ่า
อันนี้เราต้องระมัดระวังเพราะว่าแผนกกฎหมายที่บริษัทก็บอกว่า
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ตรงทางสามแพร่ง
อ่า
ค่ะ
เราจะเอาความจริงแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วเราตัดสินใจว่าเราไม่เชื่อ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเราตัดสินใจเดินออกจากเขา แล้วเขาบอกว่าการกระทำเบื้องต้นนี้ก่อให้เกิดค่าใช้จ่าย
อ่า
เยอะมาก แล้วใครจะรับผิดชอบเราก็ไม่อยากฟังคำถามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตเช็คสักนิดหนึ่งให้มันชัวร์ๆสักนิดหน่อยครับหายากมากเลยสัญญาไม่อยู่ตรงไหนนะฮะ
โอ้ยต้องเห็นแล้วล่ะถึงได้ถามต่อ
<laughs>
พี่ว่าถ้ามันไม่เป็นจริงอ่ะ
ครับผม
อ่ะพี่อะไรก่อนพี่วัดจะก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่วัดเราให้
โทษถึงการยกเลิก สัญญาพีดีเลยใช่ไหมครับ
เส้นตายเมื่อไหร่
ขีด
จากสัญญานี้นะครับผมก็ได้ส่งสัญญาบางส่วนกลับไปที่ต้นฉบับต้นขั้ว
ค่ะ
ต้นขั้วก็คือที่สิงคโปร์
เพื่อจะถามว่าสัญญานี้ถูกต้องไหมนะครับแต่ก็ทางเขาก็บอกว่าถูกเพราะว่าเป็นเอเจนซี่
อ่า
แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่า ศิลปินเนี่ยรับมัดจำหรือยัง
อ่า
อ๋อ
นะฮะรับมัดจำหรือยังเพราะว่าศิลปินจะเดินทางมันจะต้องมีการเตรียมตัวระวางมัดจำอันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะฮะ
ท้ายที่สุดพี่วัด
ครับ
ถ้ามันเกิดอุบิเหตุ
ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเรามีบทลงโทษยังไงครับผม
เราไหวตัวทันใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มา
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น
อืม
มัน
เช่นสมมุติว่า งานจะเริ่ม1 ทุ่มแล้วไม่มีศิลปินมาก็หยุดแค่นั้นก่อน
อ๋อก็คือเราให้เส้นสุดท้ายเลย
จริงๆนะให้จริงๆแล้วให้เส้นสุดท้ายก่อนหน้านั้น2
ก็ต้องเลิก
วัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังรู้สึกอันตราย
อ๋อ
<coughs> เผื่อสมมุติว่าศิลปินจะมาตอน 4 โมงเย็น
ค่ะ
อ่า
แล้วยังยืนยันว่ามาแล้วถ้าเราบอกว่าไม่เอา
อืม
อ่า
มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหา
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้ามายืนหน้างานแล้วยังไม่มา
อ่า
ก็ยกเลิกครับ
อ๋อ
แบบนี้มันไม่เสียหายกับ
ถึงเราเหรอพี่
สปอนเซอร์ท่านอื่นเหรอคะพี่วัด
เอาเราช่วยไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานตรงไปตรงมา
แล้วมันเสียหายสำหรับเราขนาดไหนพี่วัด
อ่ะแล้วความเสียหายกับความเป็นมิสแกรนด์ที่เราสร้างมา11
กองแม่ครับมันจะขนาด
ไม่อยากให้เป็นถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่อยากให้เป็นแบบอย่างนะฮะไม่อยากให้เป็นแบบอย่าง
ค่ะ
นะฮะก็คืออยากให้มาจริงๆถ้ามาได้ดีมาก
ค่ะ
อ่า
นะฮะหรือถ้าเกิดมาไม่ได้จริงๆเราพูดกันส่วนตัวนะฮะอาจจะขาดสักคนหนึ่งก็ยังไม่เป็นไร
อืม
ถึงแม้เพราะมันเยอะเหลือเกิน
หรือถ้ามาสัก 3 คนก็ยังดี
นะฮะ แต่ถ้าไม่มาเลยเนี่ยโดนแน่นอน
แน่นอนมาตรการที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้างครับถ้าปกติ
ก็ต้องแค่ยกเลิกเฉยๆ
ไม่มีการแบบว่าเขาเรียกฟ้องกลับเพื่อแบบว่า
เอาไม่ก็ตามสัญญาที่เราเซ็นกันก็คือหากไม่กระทำการตามข้อกำหนดแล้วก็ตามนี่นั่นอย่างเงี้ยเราสามารถ
ชื่อเสียง
terminate สัญญาได้
พี่วันแล้วถ้าสมมติทั้งสามคนไม่ได้
terminate โดยไม่ให้เงินคืนนะฮะ
ถ้าทั้งสามคนไม่ได้มาแล้วเป็นคนอื่นแทนอย่างนี้
5 คน
ไม่เอาครับในนี้ก็ต้องมา
ก็คือต้องมา
ก็ต้องเป็นไปตามที่ประกาศไป
ต้องเป็นไงต้องเป็นไปตามที่ประกาศ
อย่างน้อยๆไม่มาสักคนสองคนยังให้อภัยได้แต่ว่าถ้าในนี้ไม่มาเลยแล้วไปเอาคนอื่นมามันก็ไม่ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นเขาเรียกนะระดับเดียวกัน A-list เหมือนกัน
โอ้โห ที่มา
ก็เอลิสมัน
คือจะ A-list แล้วนี่ก็ A-list แล้ว
เอลิส
คือ A-list ที่ไหนถ้า A-list นี่ไม่ได้ A-list อื่นมันก็ไม่มา <laughs> จะมาได้ยังไง
เออ เออเออ
เอา A-list นี่แหละง่ายสุดอะ
ทุกวันนี้ยังนอนหลับไหมครับเพราะหลายคนก็แท็กถามว่าเมื่อไหร่จะกองจะเคลื่อนไหว
อ๋อไม่ก็ คือ บางคนหาว่าผมอะเหมือนกับนิ่งไปช่วย
ค่ะ
ไม่ได้นิ่งไปช่วยเลยนะนิ่งระวังที่สุดแล้วผมก็ไม่ได้ happy กับถ้ามันเกิดแล้วมันกลายเป็นว่า ไม่จริง
อ่า
อ่า
ผมจะรู้สึกแย่มาก
ค่ะ
เพราะว่าแกรนไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้
อ่า
นะครับผมไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมต้องเคลียร์เรื่องนี้ชัดเจน
อ่า
ขออภัยด้วยนะครับเราอาจจะสนิทกันเราอาจจะรู้จักกันเราอาจจะแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกัน
อ่า
นะแต่ผมแยกแยะออกนะครับว่าใครเพื่อนใครใครทำงานให้ใครนะครับไม่ว่าจะห้องเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เรายังเคารพและรักกันเพราะต่างคนก็ต่างไม่ค่อยรู้เรื่องราวใดๆที่ลึกซึ้ง นะฮะแต่เพียงแค่ขอ statement ขอเรื่องเดียวก็คือถ้าพูดแล้วต้องทำถ้าพูดแล้วไม่ทำ เราก็ไม่ทำด้วย
อ่า
ครับผม
เราก็
พี่วัดเห็นล่าสุดบน story ที่มีการโพสต์เรื่องของครีมที่จะรับให้
อ๋อ
อุ้มกับมีนาไปหลายเรามีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อุ้ม เรียบร้อยแล้วครับที่โพสต์ไว้นะฮะก็มีทั้งใบจดแจ้งจริงๆแล้วรายนี้เขาเป็นสปอนเซอร์มิสแกรนด์มาก่อนนะแกรนด์จังหวัด นะครับเมื่อปีที่แล้วก็เป็นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ติดต่อกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอยากที่จะ มาใช้บริการแกรนด์นะครับผมก็ยินดีครับแล้วเขาก็จ่ายในราคาที่ดีแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ครั้งเดียวนะครับเขาจองมา3รอบ
เห็นมีหลาย
ก็จ่ายประมาณ1 ล้านครับ มา3รอบใช้ตัวเล็กนะฮะก็คือไม่ได้ใช้ ตัวท็อป
อ่า
นะก็ใช้อุ้มมีนาสแน็คไผ่หลิวแล้วก็เทียอุ้ม3รอบรอบละ2คนครับเรียบร้อยหมดแล้วจ่ายเงินมัดจำ 50% เรียบร้อยทำงานครับ
สำหรับการรับงานเราไม่ได้มองให้เราว่าแบบมันเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่อะไรใดๆ
No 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 ใครไปคิดแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นี่ตลกขำแล้วฮะ ก่อนที่จะใหญ่มันต้องเล็กมาก่อนทุกคนครับถ้าคุณไม่ให้โอกาสคนเล็กแล้วเมื่อไหร่จะโตใหญ่นะครับขออย่างเดียวอย่าผิดกฎหมายครับอันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเช็คใบจดแจ้งผมโพสต์แล้วนะครับมีใบจดแจ้งมีรางวัลมีทุกอย่างขอดูส่วนผสมทุกอย่างเคลียร์หมดนะฮะแต่คุณภาพจะเป็นยังไงผมไม่รู้เวลาใช้แล้วอาจจะถูกโฉลกกับใครไม่ถูกโฉลกกับใครผมไม่ทราบแต่เอกสารถูกต้องสาธารณสุขยังมี search แล้วยังเจอยังไม่หมดอายุ
อืม
ก็จะถือว่าทำงานได้ครับ
พี่วัดถามมาอีกหนึ่งดราม่าค่ะ หลังจากที่เกิดเรื่องตรงนี้มันก็จะมีการเหมือนประมาณว่ามีโยงเข้าไปเกี่ยวกับการว่าทางแกนจ้างเพจนางงาม
จ้างเพจแบบไป
อ่าที่
ไป
โจมตีไป
พี่วัด
โจมตีกับเวที
ดราม่า
บอก
อีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
สาม
อ่าฮะ
สามที่พี่วัดจะให้ 300,000หรือ
อันนั้น
เออ
30,000
ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่นิสัยผมฮะมันน่าจะเป็นนิสัยคนพูด นะฮะ
เฮ้ย
น่าจะเป็นนิสัยคนพูดผมไม่เคยสนใจแล้วผมไม่เคยคิดว่าผมจะเอาเงินไปจ้างสิ่งเหล่านี้เพราะว่า
อืม
ถ้าให้ผมให้เลยไม่จ้างดีกว่านะฮะให้ผมให้เลยถ้าขัดสนแล้วผมให้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อืม
นะแต่ถ้าจะไปจ้างคนเพื่อไปแกล้งคนผมว่าสักวันหนึ่งคนที่เป็นแบบนี้มันก็จะต้องมาแกล้งผมกลับอยู่ดี
อืม
นะฮะแล้วมันก็ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยแล้วก็ผมก็ท้าแล้วกันนะฮะว่าสื่อใดที่ผมเคยจ้างให้แกล้งคน ไม่ว่าจะจ้างน้อยจ้างมาก มีหลักฐานในการแชท มีการไลน์หรือผู้ช่วยผมไลน์หรือมีการโอนเงินให้ เกิดจากการจ้างให้ไปทำร้ายคนอื่น เอามากลางเลยครับจะไม่เอาความผิดคุณเลยสักอย่างฟังไว้เป็นสักขีพยานจะให้คนละ100 ล้านครับมีเงินนะฮะ100 ล้านมีอยู่
อยาก
จริง
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมครับพี่วัด
จะแกล้งก็แกล้งไหมฮะแล้วจะได้เงิน
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมครับถ้าเขาไม่หยุดพูด
ไม่คือปล่อยเขาไว้เถอะครับใครจะพูดอันเนี้ยบอกตรงๆว่าถ้าเราไม่พูดถึงเขาแสงเดี๋ยวมันก็หายไป
เพราะหลายคนมองว่าพี่ณวัฒน์นิ่งมาก ช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานิ่ง
จะ
ไม่ขยับเลยก็ถามว่ามีแผนมีอะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือจริงๆแล้วมันก็อาจจะอยากขยับบ้างแต่เพียงแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งแล้วรู้แล้วว่า คนบางคนเราต้องใช้วิธีการนิ่ง ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยให้เขา รู้สึกว่าวิ่งอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา นะฮะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เหมือนพูดกับฝากระดาน
หรือว่าให้เขาแพ้ภัยตนเอง
พูดไปก็ไม่มีใครคุยด้วย นะครับคนเหล่านี้ผมพูดไว้นิดนึงนะครับเป็นอุทาหรณ์ไม่ได้ว่าใครนะครับว่า คนเราถ้าไม่รู้จักกตัญญูคนเราถ้าไม่รู้จักหน้าที่คนเราถ้าไม่รู้จักความพยายามในการทำมาหากิน คนเราที่ไม่รู้จักว่าความจริงและความเท็จคืออะไรคนคนนั้นเป็นคนที่แบบไม่น่าคบแล้วไม่ควรจะมีใครคบและ ในชีวิตของคุณจะไม่มีวันที่จะมีความสุขและมีความร่ำรวยได้
อันนี้คือข้อคิดเตือนใจไม่ใช่ละครคุณธรรมใช่ไหมพี่วัด
ไม่ใช่ก็มันเป็นเรื่องปกติที่ผมสัมผัสมาแล้วผมก็รู้สึกได้อย่างงี้ว่ามีคนแบบคือถ้าคนแบบนี้ ชีวิตก็จะลำบากจนวันตายอะ
มันคือเรื่องจริง
ไม่ได้ว่าใครมันคือเรื่องจริง
เออ
ที่ไม่ได้ว่าใครเลยนะไม่ต้องตอบโต้กลับมานะไม่ได้ว่าใครเลยยังไงก็แล้วแต่ถ้าวันไหนคุณเดือดร้อนผมก็ยังช่วยคุณได้
พี่วายค่ะแล้วแม่แขกยังเป็นแค่ช่างแต่งหน้า
พี่ว่าค่ะ จากเหตุการณ์ จากเหตุการณ์
แม่แขก
ไหมคะ
ที่พี่วัดเงียบๆเนี่ยแล้วมันกลายเป็นเหมือนทุกคนมองว่าพี่วัดให้แม่แขกออกมาพูดแทน
ที่แบบ
โอ้ยไม่เอา
เอ อ
แม่แขกอะเขาอยากพูดมากกว่านี้อีกผมยังบอกให้เขาเบาๆหน่อย
คือหลีไฟลงหลีแก๊สลง
เรื่องของเรื่องคือ ต้องกลับไปย้อนยุคว่า แม่แขกเขาถูก ล่วงเกินก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบไม่เกี่ยวกับแม่แขก แล้วอยู่ๆแม่แขกมาพูด
อืม
เรื่องมันเรื่องของเรื่องก็คือเป็นเรื่องของผม นะฮะเป็นเรื่องนางงามคนหนึ่งของผม
อืม
ที่ไม่อยากใช้นามสกุล แล้วก็มีคนไปพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้พูดจาอะไร ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ แม่แขกเขาก็พูดถึงเรื่องคนนี้เรื่องแบบเนี้ยว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้นะเขาไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องคนนู้น แต่ว่าอยู่ๆคนนู้นเขาก็มาพูดถึงแม่แขก
อืม
ว่าเธอเป็นใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยการเริ่มเรื่องจากคนอื่นก่อน
อืม
ไปดูย้อนหลังไทม์ไลน์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแม่แขกเขาก็ตอบโต้ของเขา ผมก็แล้วแต่เขาครับเรื่องของเขาสิทธิของเขาครับ
แต่พี่แขกก็คือมีเกียรติมีสีมากกว่าการเป็นช่างแต่งหน้าในกองใช่ไหมครับ
โอ้ย ก็ส่วนมากก็สนิทกันอย่างไปเวียดนามก็ไปด้วยกันตลอดนะที่ plan เอาไว้มากกว่าช่างแต่งหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำเพจด้วยแล้วเขาก็คอยดูแลหลายๆเรื่องที่เป็นอาหารการกินบ้างเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันคอยดูแลความปลอดภัยคอยเฝ้าของเป็นมากกว่าอยู่แล้วฮะเราอยู่กันมานาน
เพราะหลายคนมองว่าแม่แขกก็คือถ้ามองคนไหนก็คือมองคนเดียวกับพี่ณวัฒน์เลย
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแค่ว่าเราอยู่กันมาจะ15 ปีแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่ก่อนเปิดแบรนด์แกน เรารู้จักกันมานานมากครับ
จริงไหมคะที่พี่ณวัฒน์สั่งไม่ให้แม่แขกติดต่อไปฝั่ง
โอ้ย ไม่สนใจไม่ได้สั่งฮะใครจะ ติดต่อใครก็เชิญตามสบายนะฮะ ตามสบายครับผมไม่ว่าเลยฮะเอางี้ดีกว่าผมไม่ได้ติดใจใครเลยไอ้ฝั่งนู้นฝั่งไหนฝั่งใดๆอ่ะเอาเป็นว่า เมื่อสักครู่พูดบนเวทีแล้วค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน จะที่ผมเงียบๆคือผมจะเน้นว่าผมจะทำงาน แล้วผมมีงานอย่างอื่นต้องรอผมจะมีคอนเสิร์ตในต่างประเทศเยอะผมจะต้องทำผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ ผมจะต้องออกสินค้าตัวใหม่กับบริษัทคู่ค้าอย่างคามาดผมจะต้องทำอะไรที่จะต้องหาเม็ดเงินให้มากที่สุด ผมกำลังสร้างออฟฟิศใหม่ไหนๆก็ไหนๆให้ดูซะเลยนิดนึง รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอออฟฟิศใหม่นี่ได้คนแรกเลยนะฮะ
แถวไหนอะ
วันนี้
ออฟฟิศที่
เดี๋ยวกันนะ
กี่หลักครับพี่วัด
แถวไหนครับ
แล้วเดี๋ยวจดหมายด้วยใช่ไหมรอแป๊บนะ
กี่หลักครับพี่วัดออฟฟิศใหม่
กี่หลักล่ะครับออฟฟิศใหม่
จุดไหนก็มา
อ๋อเออ
ออฟฟิศใหม่นะฮะออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศใหม่เพิ่ง ไปจ่ายเงิน ส่วนหนึ่งมาวันนี้ นะฮะ
กี่หลักคะ
ไปจ่ายมาวันนี้คือ30 ล้านบาท
30
แต่ว่าเดือนหน้าจะต้องชำระอีก100
แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
กว่าล้าน
โอ้
เป็นเงินสดก็นี่ฮะอันนี้ ไปจ่ายมาวันนี้แล้วก็ถ่ายคลิปขำๆเอง
เป็นคลิป อ่า
อยู่แถวไหนคะพี่วัด
ย่านไหนครับ
ทาวน์อินทาวน์ครับ
ทาวน์อินทาวน์
อ้าว
เป็นแปลงสุดท้ายที่มีอยู่ครับแต่ก่อนคือ Speed Channel ใครทันบ้าง
สปีดชาแนล
ฝั่งข้างใน
หน้าปาก ถนนใหญ่เลย อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงทุกคนคงจำได้เมื่อ5 ปีที่แล้วเราเริ่มต้นจากเงิน10 ล้านที่มากองบนโต๊ะ คือเราอยากจะทำให้มันมากมายแล้วก็ขอพูดอีกทีหนึ่งนะครับว่า ไม่ได้พูดให้ใครอิจฉานะครับ มูลค่ารวมตกแต่งประมาณ200 ล้านเนี่ย เราจ่ายเงินสดครับ
ไม่ถามอะไร
เราจะนอนกอดโฉนดนะฮะเราจะไม่กู้แบงก์เด็ดขาด
อันนี้เราซื้อขายเลย อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องขยับขยาย
เรายังไม่กู้
ต้องมาซื้อออฟฟิศใหญ่ขนาด
โอ้ว่า มันเยอะครับเพราะว่าเราจะรวมทุกอย่างมาอยู่ที่นี่หมดแล้วออฟฟิศมันเล็กๆมันหลายจุด ก็คือตอนนี้พนักงานเราประจำเนี่ยประมาณจะ100 คนขาดนิดเดียว แล้วก็ยังมี outsource อีก แล้วเราจะย้ายโกดังจากบางนามาไว้ด้านนี้อีก
อืม
นะฮะแล้วเราก็จะทำข้างบนสำหรับ Miss Grand International เป็น Resident
อืม
นะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ในทาวน์อินทาวน์ครับมันไม่ได้แพงนะฮะพื้นที่มันเยอะแล้วตึกมันใหญ่ฮะ
ก็คือเบ็ดเสร็จจบในที่เดียวเลย
นี่รู้ก่อนใครเลยนะเนี่ย
เอ้า
เพิ่งไปจ่ายมาวันนี้ให้ตายเถอะ
เอ้า
เช็คยังถ่ายไว้เลย
พี่วัดค่ะสุดท้ายให้พี่วัดฝากกัน
นะฮะ ก็จะได้อยู่บ้านใหม่เดือนประมาณเดือนมกราปีหน้าพอต้องตกแต่งอีกประมาณสัก3 เดือนครับ 2-3 เดือนตกแต่งใหม่หมดเลย
เออทุกคนมีบ้านใหม่หมดเลย
อยู่กับแกนรวยทุกคน
แต่บ้านแกนมีบ้านใหม่กันทุกคนเลยใครอยู่
อยู่กับแกนรวยทุกคน
ก็
แกน
ไหนๆผมไปขึ้นบ้านใหม่ชาลอต31 ล้านแล้วผมกลับมาผมทนไม่ได้วันนี้ก็ทำอย่างเงี้ย
ก็เลยจ่ายไปเลย
เล่าให้ฟังเฉยๆนะ
เออ
เรา
เล่าเฉยๆ
ไม่
ไม่ได้
ได้อวด
ไม่ได้อวด
โมนะไม่ได้อวด
ไม่ได้อวด
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์จะไปอยู่
ฮะ
เวียดนามใช่ไหมครับ
เวียดนาม
ใช่
แกนนั่นแกนอินเตอร์ใช่ไหม
1 เดือนแล้วครับแล้วก็จนเสร็จของอิงฟ้าด้วยนะครับคอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีทัวร์สำหรับ top 10 ในเวียดนามอีกประมาณ10 วันก็จะกลับมาทีหนึ่งก็ต้นเดือนพฤศจิกายนครับ กำลังหาให้นะเนี่ย
เรากำลังหาเอกสารให้อยู่
พี่ณวัฒน์กำลังจะหาเอกสาร มิสแกรนด์พะเยา
ชื่อเขาลงมาอยู่ข้างล่างมากเลยเนี่ยมันคืออะไร
ภาษาอะไรคะพี่วัด
ภาษาอังกฤษ
โอเค
หรือไม่เอาก็ได้อ่ะไม่ต้องดูก็ได้อ่ะ
อ่ะพี่วัด
เห็นแง้มๆก็ได้พี่วัด
อยากรู้ว่าตรงไหนที่การันตีว่าเขามาแน่
ว่ามาแน่
5-6 คนอะมาแน่
แป๊บนึงนะ
ซ้ายไม่เท่าไหร่แล้วแบรนด์เนมขวามือกับรถยนต์คือยังไง
อ่ะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ หัวมันละเอียดมากมันยิบเลยอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกสัญญาหนึ่ง อุ้ยอันนี้ไฟหมด
หมดอายุ เคารพ
ฮัลโหล
อ๋อ
เคารพ
ไม่ใช่อ๋อเขาเปลี่ยนมาเป็นสัญญาตัวล่าง มันเยอะอันนี้ก็มี
มีหลายอัน
นี่ก็อีกสัญญาหนึ่งก็อีกคนหนึ่ง
อุ้ยยิบมากเยอะมากอ๋อแต่เขาเซ็น
เอาให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับว่าเรามีการเรียกขออะไรหลายๆอย่างแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะสรุปให้ เราต้องคัดกรองความ มั่นใจ ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยแต่ตอนนี้ มันยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ตรงของพี่ณวัฒน์คือให้ของพี่ณวัฒน์ที่ต้องตรวจเอกสารนะครับประมาณเมื่อไหร่เสร็จ
ผมอ่านแล้วครับจบแล้วเพียงแค่ว่าผมส่งให้ที่บริษัทลองส่งให้คู่สัญญาว่าอันนี้สัญญาของคุณถูกต้องไหม คุณรับผิดชอบตามนี้นะเพราะเราไม่เคยเห็นการเซ็นแต่เราได้ตัวนี้มา
อ๋อต้นสังกัดศิลปินให้ approve อีกทีหนึ่งว่าไม่เป็นสัญญา
เอเจนซี่ครับ
เอเจนซี่
เอเจนซี่จากแคนาดาเป็นคนเซ็น
อ๋อ
ใช้เอเจนซี่ที่แคนาดาแล้วก็เซ็นกับบริษัทในฮ่องกง
ก็คือสิงคโปร์ไปแคนาดา
สิงคโปร์นี่เขาเป็นแค่คน
PD
เป็น base เขาเป็นที่อยู่ครับเป็นที่อยู่
พี่ว่าจริงๆมันจะมีเช็คมากกว่านี้ไหมมากกว่าคู่สัญญา
เพื่อความมั่นใจ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เรา จะเช็คทางค่ายเขาเลยไหม
แต่มั่นใจว่าพี่ณวัฒน์ทำได้
ถ้าจะก็ทำได้แต่ว่าจะใช้กับศิลปินศิลปินเขาก็ไม่คุยกับผม
ทางต้นสังกัดเขาอะครับ
แต่หลายคนมองว่า มันไม่เกิน
เอาเป็นว่าผมจะไม่ให้มันเกิดถ้ามันจะเกิดผมจะหยุดมันก่อน
อืม
แม้กระทั่งชั่วโมงสุดท้ายผมก็หยุด
อืม
เพื่อจะปกป้องความเป็นแกน
แล้วเขาก็จองฮอนี้ไว้ด้วย
อ๋อ
อืม
เขาจองฮอนี้ไว้ด้วยครับพะเยาอ่ะ เขาจองฮอนี้ไว้ด้วยครับ ก็รอดูฮะรอดูนะฮะไปแล้วขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะครับ
สัญญาให้ดูแล้ว